อุ๊ย โอ้โห คือบอสมันยังตามมายิงอยู่เลยเนี่ย ที่ทุกคนได้ยินเสียงอยู่เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกำลังเล็งคนอยู่ก็จริงแต่บอทมัน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย บอสยิงนัดเดียว เนี่ยมันยิงกดผมนะเว้ย มันไม่ได้ยิงคนอื่นเลยนะ คือศัตรูอยู่ข้างนอกอยู่นะฮะ แล้วดูแล้วดูดูดูบอสมันยิงดิ ทุกคนดูกระสุนมันดิ มันโตปะเนี่ย กระสุนไม่หมดเหรอเพื่อน แล้วผมโผล่ไปแค่แป๊บเดียวเองนะ ดูดิ เฮ้ย กระสุนมันไม่หมดด้วย พอมันยิงเราเสร็จมันถึง reload report ได้ไหมเนี่ยครับทีมงาน สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยคลังแสงกันใน Arena Breakout นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยจัดเซตกันก่อนนะครับ เซตที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็จะเป็นเซตห้าก่อนนะ จริงๆคือผมยังไม่เคยลงเลยนะซีซั่นสองเนี่ย แล้วก็ปืน เอฟ สองพัน นะครับ ก็จัดให้มันครบ แปดหมื่น อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ อัปเดตซีซั่นสองที่ผ่านมาเนี่ยคลังแสงมันปรับจาก ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น แล้วนะ หมายความว่ามูลค่าของที่ใส่ลงไปเนี่ยจะต้องอยู่ที่ แปดหมื่น ขึ้นไปนะครับ คำนวณไปคำนวณมาเออจัดเกาะห้าไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเกาะห้าเนี่ยมันประมาณ สี่ห้าหมื่น อยู่แล้วนะครับ มูลค่าของมันนะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจัดปืนอ่าจัดเกาะ สี่หมื่น ปืน สี่หมื่น ได้เลยนะครับ จะบอกว่าเซ็ตประหยัดก็ไม่ได้แล้วนะครับ คือขั้นต่ำมันต้อง แปดหมื่น ใช่ปะแล้วก็ค่าเข้า หมื่นสองพัน นะครับ ก็เป็น เก้าหมื่นสองพัน ละ ยังไงมันก็ไม่ประหยัดแล้วนะทุกคนสำหรับคลังแสง เอาจริงคือผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือมันค่อนข้างลงทุนเยอะ แล้วก็ความเสี่ยงในการออกอ่ะมันยาก เพราะว่าคลังแสงมันจะไม่เหมือนแผนที่อื่นที่เงื่อนไขในการออกอ่ะมันมีแค่สองอย่างไง ดังนั้นอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะมาเล่นให้ดู เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะสำหรับคลังแสงในซีซั่นนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือยังไม่ได้เข้าไปเลยสักเกมนะครับ อันนี้จะไป warm ดูก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะใส่เส้นสี่พอละ <laughs> มันประหยัดได้อยู่ก็คือเราลงทุนเอาปืนแรงๆไป แล้วก็เอากระสุนแรงๆไป แล้วก็ใส่แค่เกาะสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำอ่ะ ส่วนใหญ่ผมคิดว่า แปดหมื่น เนี่ยน่าจะเจอคนที่ใส่เซ็ตใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปคำนวณกันเอาเองว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ คือผมตั้งใจจะวิ่งเข้าไปในคลังแสงนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันไกลไปนะ คิดว่าเราอาจจะต้องฟาร์มรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะมีคนเกิดไปเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้มีคนกดประตูหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนี่มันประตูฝั่งไหนวะ น่าจะฝั่งขวานะครับ อุ้ย เฮ้ย ดาวเทียมมี ปั๊มน้ำมันนี้ยังไงก็มีคนตลอดนะครับ มันเป็นอันเดียวที่มีตู้เซฟอะเซฟฟรี เฮ้ยรอบนี้ผมเอาระเบิดมาสองลูก ปกติผมจะไม่ค่อยชอบเล่นระเบิดนะ เอ้ามีคนเปิดประตูซ้าย ซ้ายหรือกลางไม่รู้ครับ มีคนขึ้นไปว่ะใช่ปะเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงบอทหรือว่าเสียงคนนะครับ แต่ว่าสองสามเท้าเลย เฮ้ยบอทขึ้นไปยิงคน บอทมาช่วยแล้ว ก็ปิดประตูไปเนี่ย ระเบิดแรงกระแทกทุกคน ระเบิดนี้มันทะลุหลังกำแพงไม่ได้นะ ไอ้บอทก็ยิงเราทำไมเนี่ย เอ้า ลืมทุกคน มันโดนเราด้วย ไอ้ระเบิดเนี่ย คือมันทะลุ ทะลุกำแพง ทะลุพื้นได้หมดเลยนะครับ โอ้รอยเท้าแบบ เสียงวิ่งแบบเต็มเลยอะ เนี่ยเหมือนอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ข้างบนก็มีนะ เอาตายเลย เฮ้ยหรือว่าจังหวะผมซ้ำวะ แต่มันเหมือนมีเสียงอีกคนนึงนะทุกคน ไอ้ข้างบนไม่รู้นะโอ้ย เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
Bam.
อ้าโอ้ย เดี๋ยวมันติดอะไรวะเนี่ย เอ้าเมื่อกี้เราก็วิ่งผ่านมาทำไมมันติดแล้ววะ น่าจะสามนะครับผมยิงไปหนึ่งน่าจะเหลือสอง หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมันมีคนที่ต้องอยู่ข้างเราเนี่ยทุกคน ข้างหลังมันจะเข้าปะเนี่ยมันซ้ายขวาเลยวะ อุ้ย โอ้ซ้ายขวาเลยอะ ยิงแบบคอเคสอุ้ยติดไร ไม่มีเสียงอีกคนหนึ่งทุกคนตีสี่ว่ะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหโดนต้อนรับแบบอบอุ่นครับทุกคน มันมีเสียงหอบอะ ชุบกันเหรอ
Nope.
เอ้า กระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ยเสียจังหวะเลยทุกคน โหแล้วข้างบนคือมืดด้วยครับ reload ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยโอ้โหผม ห้าสิบนัดยิงแป๊บเดียวครับลืมเลยอะเฮ้ยไม่กระโดดแสดงว่าเขาดักวะเนี่ย ไม่ยิงว่ะ มองไม่เห็นอะ เฮ้ย ตรงนี้เหรอโอ้โดนหัว <laughs> มองไม่เห็นมืดจัดซีซั่นนี้รู้สึกมันมืดลงปะเนี่ยฮะหรือว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมไม่ได้โดนยิงหัวนะ ผมโดน เอ็ม พี ห้า ยิงอกแตกโอ้ my god นี่เกาะห้าจริงปะเนี่ยเกาะห้าหรือกระดาษ <laughs> ทำไมมันบางจังวะรอบนี้ประหยัดงบเลยครับทุกคนลองมาดูเซ็ตประหยัดเป็นเกาะสี่ สองหมื่นนะครับแล้วก็หมวกกระโหลงโป้งแต่ว่า เอฟ สองพัน เนี่ยแต่ง แปดหมื่น นะครับ คือเซตนี้ แปดหมื่น เลยนะคือถ้าตายทีนี้ก็ลองดิ้นแน่นอนเฮ้ยรอบนี้เกิดใกล้ครับเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้เลยครับคือต้องระวังไอ้ตรงภูเขานี้นะทุกคนอันนี้เผื่อใครที่เกิดฝั่งเต็นท์พยาบาลนะครับ มันจะมีเนี่ยฝั่งนี้นะ เกิดได้หนึ่งหนึ่งจุดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่เช็คบางที เขาเกิดมาชนกับเราเลยนะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยปะทะระยะใกล้ขนาดนั้นนะครับนอกจากไอ้ตรงขวามือปั๊มน้ำมันตรงนู้นมากกว่าเนี่ยไอ้บนเนี้ยคือถ้ามันมีบอทเอ้ยบอทเล็งขวา บอทสไนเล็งขวาอาจจะมีคนนะครับ เฮ้ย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  ตกใจบอทยิงบอทยิงไปไปไปอยากเข้าไปดูหน่อยว่าคลังแสงเป็นยังไง <laughs> ซีซั่นนี้ยังไม่ได้เล่นเลย อ๋อนี่สวิตช์หนึ่งนาทีสี่สิบมันคือประตูซ้ายครับโอเค มันมีใครวิ่งมาวะเมื่อกี้ อุ้ยได้ของม่วงอยู่ นี่น่าจะบอทนะครับที่ยิงเราเมื่อกี้ปะ เฮ้ย บอทมันจู้ผมเฉย โอเคเดี๋ยวเราลองไปฟาร์มให้ทุกคนดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า rate drop เป็นยังไงบ้างซีซั่นใหม่ นี่เสียงบอท กี่วิ หกสิบห้าโอเคฟาร์มได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน rate drop เป็นยังไงแต่ปกติคลังแสงคือของม่วงออกบ่อยนะของทองก็ออกบ่อยเหมือนกันสำหรับสำหรับผมนะ โอเคอันนี้ก็ สี่พัน กับ สองพัน อุ๊ยมีคนยิงแล้วครับแสดงว่าประตูฝั่งขวาน่าจะมีคนเปิด เปิดดูก่อนได้อะไร บางทีเผื่อได้ของผมได้ของทองบ่อยนะไอห้องเนี้ย โอ้โหพันห้าสองพัน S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  นี่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับน่าจะสามพันนะ ไม่น่าจะใช่คนนะครับถ้าคนบอทมันต้องยิงก่อนละเพราะว่าไอ้บอทอุ้ย สะดุ้งเลยบอทบ้าเอ้ย <laughs> ลืมไปบอทเปิดประตูนี้ไม่ยิงได้เหรอ อ้าวแล้วมีคนเข้าไปแล้วครับ เอาละครับทุกคน เฮ้ยบอทมันยิงไม่ได้ยิงแขนผมว่ะทุกคนบอทมันยิงท้องผมแตกเลยอะ ตัวเปิดละ โอ้แล้วผมไม่ได้เอาระเบิดมาว่ะชิบหายแล้วรอบนี้ทุกคน เฮ้ย บอทเปิดประตู โอ้โหเกือบตายไอ้บอทเวน มันเปิดประตูอ่ะทุกคนใช่เหรอมันเนี่ยมันเปิดอีกแล้วมันบอทเปิดได้เหรอหรือว่า เฮ้ยครั้งที่แล้วมันก็เปิดเหรอ มันมานอนดิ้น <laughs> คือจะตายเพราะบอทให้ได้เลยอ่ะมีคนยิงว่ะข้างในบอทเกิดว้าว เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ยเดี๋ยว คือบอทมันยิงท้องด้วยครับมันเฮ้ยมันมันปรับโหดขึ้นหรือเปล่าวะผมก็ไม่รู้ทุกคน บอท elite โอ้โห ใช่ป่ะบอทตัวนี้บอท elite เออใช่ครับนี่สปาร์ตันบี โหแล้วก็ลีกนี้ใช่เลยครับเนี่ยระวังให้ดีนะครับมุมเนี้ย ผมเคยโดนนะ โหช่องนี้นี่คือแบบส่องได้ทุกช่องอ่ะแต่ซ้ายผมคิดว่าไม่น่ามีละเพราะว่าซ้ายเราไม่ได้ยินเสียงเปิดนะผมคิดว่าเขาน่าจะ เข้าฝั่งนู้นแล้วก็ลงข้างล่างไป แต่เพื่อความชัวร์ครับเราต้องเช็คให้ดีนะทุกคน ไอ้ขวาเนี่ยคือเขาได้ยินเสียงเราเปิดประตูมีสิทธิ์โดนดัก แต่ก็ เสียวไกลๆเหมือนกันนะ คือแบบต้องเช็คทุกมุมอะทุกคน เฮ้ย เอ้าทำไมผมแลกวะเมื่อกี้เหมือนแบบสะดุดเลยอะ เฮ้ยเน็ตผมเน่าปะเนี่ย ไปแล้ว เผื่อมีคนครับเผื่อมีคนมีบอทอะไรอย่างงี้ไปอุ้ย มีคนไกลๆจริงด้วย ผมว่าแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาละนาย ผมว่าแล้วว่าไกลๆมันต้องมีตอนแรกเข้าสู่โหมดการดักซุ่ม เขาจะโยนระเบิดใส่เราหรือไม่ นี่มันอยู่ใกล้เราเลยอะ ไอ้มนุษย์ ปั๊มยาก่อนคืออยู่ใกล้พอหาไปปุ๊บมันโผล่มาเลยตกใจครับเมื่อกี้ไอ้บ้าดีนะที่เราโหยาวเหลือสี่ร้อยบอทมันยิงแรงมากครับแล้วมันยิงมันยิงพุงด้วยนะครับทุกคนอันเนี้ยที่ผมที่ผมรู้สึกว่ามันโหดเกินไปอ่ะก็คือมันยิงพุงเราด้วยครับ ปกติเราจะผ่าตัดแค่แขนซ้ายกับขวาใช่ป่ะทีเนี้ยคือเราต้องมาผ่าตัดพุงเราด้วยอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมือนมันจะยากขึ้นกว่าเดิมนะข้างในคลังแสงเนี่ย มันดับของเราปะ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขายังมีอยู่โอ้ยวิ่งติดอะไรวะ ไม่ชำนาญทางครับทุกคน อันนี้น่าจะโอ้เสียงบอทโอเค ไม่น่าจะมีปะ หรือว่าเพื่อนเขาไม่ได้เข้ามาหรือเปล่าวะ ผมจะไปเก็บศพละโอ้ยระแวงว่ะคือผมก็ไม่รู้ครับว่าเพื่อนเขามีหรือเปล่าเพราะว่าไอ้คนที่สองที่เรายิงอ่ะมันน็อกไงเลยไม่รู้ว่ามีคนอีกไหม จี เอส ทู วิคนนี้เอาเวกเตอร์สี่สิบห้ามา ถึงว่าทำไมเขายิงเรา แขนหักเลยครับโอ้โหแล้วไม่เอากระเป๋ากันมาเลยเหรอยุคนี้นี่มันสายประหยัดเหมือนกันคือกะว่ามาเก็บกับบอทอ่ะคือบอทมันมีกระเป๋าส้ม drop ไง ข้างบนนี้บอทปะ เพื่อความชัวร์เราต้องเคลียร์หมดครับ ผมจะไปเปิด เปลืองกระสุนวะ ดูมันดักข้างในนี้วะทุกคน เจ๊เอ๋มืดมากเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยเกือบกดไอ้บ้าลืมดูนี่มันดูได้นะครับทุกคนโอ้โหแล้วมีกระบอกเดียว เอ็ม ดี อาร์ โอเคเดี๋ยวเราออกดีกว่าทุกคน
A few minutes later.
เฮ้ยคือผมหาแล้วครับทุกคนไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนนะครับผมเดินหาทั้งข้างบนข้างล่าง ก็ไม่เจอนะครับแสดงว่าบอสไม่ได้เกิดนะครับรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาจะดักอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเรากดออกเนี่ยคือบอท elite มันจะมายิงเราอย่างเงี้ย ไอ้บอทเวนแต่ว่าเราเปิดอ้าว บอทยิงแล้วครับแสดงว่ามีคนมันดักจริงๆด้วยคือผมรู้เลยมุมเนี้ย ไม่ข้างบนก็ฝั่งซ้ายเนี่ยนะผมโดนประจำนะครับ แล้วบอทเอ้ย มันยิงโดนได้ไงวะ ผมมันเล่นระเบิดเลย โอ้ซ้ายมือนี่ก็ใช่ปะเนี่ย ตายเลยครับเอ้า น่าจะบอทปะ แสดงว่าน่าจะคนเดียวนะครับที่เหลือน่าจะบอทเพราะว่าเนี่ยบอทมันหยุดยิงไปละ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> เตรียมตัวครับทุกคน ผมไม่กล้าเก็บศพครับผมกลัวแบบพอกำลังนอนเก็บศพแล้วบอทมันมายิงอ่ะ ผมว่าเราออกเถอะเราออกดีกว่าครับกระสุนจะหมดแล้วด้วยผมไม่อยากเปลืองกระสุนไปมากกว่านี้ละ กระสุนเม็ดละห้าร้อยนี่ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ไอ้บอทเนี่ยมันเอามายิงบอทไง ผมจะโดนบอทยิงตายหรือเปล่า สามสิบวิโอเค ไม่รักษาแล้วกันนะครับ ลองเลย แล้วดูบอทมันเดินมันเดินลงมาแล้วดูมัน โอ้ยกระตุก เฮ้ยกระตุกโอ้โหเอ้ยจะตายบอทปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้มันกระตุกจริงว่ะทุกคนผมรู้สึกเฮ้ยทำไมคลังแสงมันกระตุกวะเป็นสองสามรอบแล้วนะครับ เหมือนมันแหลกๆอ่ะมันจะแบบสะดุดนิดนึงอ่ะ ปกติไม่เป็นนะซีซั่นที่แล้วหรือเป็นที่เน็ตเราอะ ผลแล้วดูมันโยก โอ้โหเกือบตายเกือบดีนะไม่โดนบอทไอตัวเมื่อกี้ยิงตายไอ้บ้าสองแสนโอเคอยู่ทุกคนค่ากระสุนนี่แสนหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะว่าเม็ดละห้าร้อยนะครับสองร้อยนัดก็ประมาณแสนหนึ่ง <laughs> คุ้มเปล่าไม่รู้นะแต่รอดออกมาก็ดีกว่าไม่รอดนะกัน ดูครับทุกคน อาร์ พี เค ของเรา <laughs> เดี๋ยวลองสักหน่อยนะไหนๆก็ได้มาอันนี้แต่งเพิ่มไปเยอะเลยนะครับจนกลายเป็นกระบอกใหม่แล้วเอาจริงผมว่ามันไม่ใช่กระบอกเดิมอะแต่ไม่เป็นไรนะคือผมตั้งใจจะขายทิ้งอยู่แล้วนะเขาจะได้ยินเราปะไม่มันแหลกๆวะเฮ้ยเหมือนแหลกอุ้ยหืมมันเหมือนมีจังหวะแหลกนิดนึงด้วยครับทุกคนเมื่อกี้เหมือนมีคนข้างในอ้าวมีคนเปิดเก็บของ โหมืดจัด เจ๊เอ๋ อยู่ข้างใน มีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่งครับ เนี่ยมีคนอยู่ข้างในครับกำลังฟาร์มอยู่ทุกคนได้ยินปะ นายมาแล้ว เฮ้ย มีแสงไฟฉายโผล่เอาดิเล็งหัวเลยเอาดิ ว่าละ มันมีตัวไฟฉายอยู่ข้างในทุกคน เฮ้ย โอ้ my god <laughs> เกือบตาย แสบตาแถมมันแหลกมันสะดุดแป๊บนึงด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวนะมันเน็ตผมเน่าพอทุกคนจริงนะทุกคนเมื่อกี้ตอนผมยิงอ่ะคือตอนเขายิงอ่ะผมไม่กระตุกแต่ตอนผมกดยิงทำไมผมแหลกวะ เน็ตผมเน่าปะเนี่ย โหแล้วดูไอ้ไอ้ตัวสุดท้ายคือเขาอยู่ข้างบนด้วยครับ แล้ว มุมเดิมอีกแล้วปะเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะขึ้นไปชาร์จเท่าไหร่หาระเบิดก่อนละกัน ไม่มีการขยับตัวครับจงหูหนวกไปซะ หมายถึงหูเราเนี่ยหนวกลูกนี้แหละผมชาร์จเลยทุกคน ผมจะชะแงบนะทุกคนเราเรียนรู้มาแล้วครับ ชะแงบนั่นไง มันอยู่ตรงผ้าม่าน ใช่ปะวะ ไม่เห็นนะ ชะแงบเราจะชะแงบไปมาก่อนนะครับให้เขายิงจนกระสุนหมด ชะแงบเอ้ย ผมวิ่งค้างเฉย ดูทุกคนเฮ้ยมันแหลกอะไรอ่ะอันนี้ผมอ้างนะ <laughs> แปลกๆว่ะผมว่าสะดุดหลายรอบแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมผมจุกตอนแรก อ่าอันนี้อันนี้นี่หาอันนี้ฟังเสียงแล้วเขาน่าจะอยู่ขวานะผมก็พยายามยิงกดกดว่ามันจะอยู่ตรงขวาใช่ไหมพอวิ่งทิ้งเลยมันวิ่งค้างอะทุกคนมันวิ่งกลับขวาไม่ได้อะมันเหมือนมันสะดุดไปแป๊บนึงครับ เฮ้ย อะไรวะทำไมผมแบบ ไม่รู้เป็นที่เกมหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่เน็ตเรานะวันนี้แปลกๆเหมือนกันนะครับ ระวังไอ้ประตูขวานะครับเพราะว่าประตูขวานะมันจะมาถึงพร้อมๆกับเรานะครับ แล้วก็มีบอทมาก่อน อย่านะอย่านะ เฮ้ยมีบอทเรียกบอทตะโกนอเมริกาแสดงว่ามีคนทางขวามาถึงแล้วนะ ไปเปิดสวิตช์อยู่ไหนวะเอาลืมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ เดี๋ยวก่อนผมจะไปเปิดอีกประตูหนึ่งด้วยทุกคน เราจะไปกดสวิตช์ออกด้วยนะครับเพื่อให้บอทมันเกิดเยอะๆ บอท elite มันจะได้มายิงไม่ใช่มายิงเราดิเพื่อน เนี่ยผมจะกดสวิตช์นี้นะครับเพื่อให้ ประตูทางออกเปิดแล้วบอทมันจะได้เกิดนี่ไงเจ้าบอทก็จะทำให้ข้างนอกปั่นป่วน ไอ้บอทมันก็มายิงอุ้ยดูดิบอทบอทมันยิงท้องผมอีกแล้วทุกคนเห็นปะข้างในก็ยิงกันข้างนอกก็ยิงกับบอทกันอยู่แล้วตรงนี้เปิดได้ปะเนี่ยสวิ ข้างในยิงกันปะ ข้างในยิงกันปะ <coughs> เฮ้ยมีคนเปิดประตูหนึ่งนาทีสี่สิบประตูซ้ายแน่นอนเลยทุกคน เฮ้ยบอทมันส่องข้างบน มีคนปีนขึ้นไปข้างบนมันเหมือนมีคนวิ่งลงไปข้างล่างด้วยครับเมื่อกี้ เสียงอะเสียงคือมันมีทั้งบนทั้งล่างต้องแยกดีๆนะ ผมก็ไม่กล้าออกว่ะ ผมพลาด เฮ้ยอ้าว เฮ้ยใครยิงผมวะเฮ้ย บอทเหรอมีคนเปิดมีคนเปิดประตูด้วยทุกคนเปิดเซฟ <laughs> เมื่อกี้อย่างโลกอะทุกคน ไม่รู้ว่าใครยิงผมผมว่าน่าจะบอทนะเพราะแขนผมหักอะแขนผมเกือบหัก ถ้าคนผมน่าจะตายไปแล้วนะครับเอ้สะดุ้งเลยอะ คือโลกจริงครับเพราะว่าคลังแสงผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันแบบไม่รู้มุมด้วยไงประเด็น ทำไมเสียงบอทอยู่ๆก็เงียบเฮ้ยประตูเปิดแล้ว อันนี้ห้องการ์ดฟ้าสี่แสนนะครับอันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้นะเฮ้ยอย่าบอกว่ามันเปิดแล้วมันออกไปแล้วนะไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนแต่ว่าห้องอะเปิดไปแล้วนะยังไงก็ก็ต้องใช้การ์ดนะห้องเนี้ยแต่เดี๋ยวมันมีเสียงคนวิ่งข้างบนกอกแกกกอกแกกได้ยินใช่ไหม อ้าวข้างบนยิงกันแล้ว โห พอเราลงมาข้างล่างข้างบนซัดกันนะครับ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันคนละตี้กันนะเนี่ยใช่ไหมเพราะว่ามันมันเปิดสวิตช์ซ้ายกับขวาด้วยนะครับ มีคนวิ่งว่ะทุกคน มีคนวิ่งชั้นสอง เนี่ยมาดักมุมเนี้ยระวังให้ดีนะครับบางทีมันมีคนชอบส่องนะ เสียววะ เฮ้ย เหมือนเสียงเก็บของเหรอ ไม่ใช่ว่ะ มันเหมือนมีเสียงอยู่ข้างหน้าเราเลยข้างบนเหรอ เนี่ยเซลเฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย คนซ้ายมา <laughs> รีเฟกไปลง ไอ้บ้าเอ้ยคือผมหันไปซ้ายแล้วผมเห็นศพไงเฮ้ยใส่หมวก thermal ปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ ใจเย็นใจเย็นทุกคนตั้งตัวก่อนตั้งตัวก่อน เราจะไม่ประมาทเราจะไม่รีบร้อนนะครับเงียบอีกแล้วอ่ะ คือเจออย่างนี้มัน โอ้ยต้องเช็คต้องรอบคอบอีกแล้ว ผมเบื่อว่ะคลังแสงอ่ะเฮ้ยทุกคนผมขอเลิกเล่นคลังแสงได้แล้วได้ไหมมันกดดันเกินไปว่ะแล้วผมรู้สึก คือบอทมันยิงแรงเวอร์ด้วยนะครับ ดูดิคือต้องเช็คทุกมุมอ่ะ โหแล้วที่สองศพคือใส่ชุดเหมือนกันอีก หลีกบีอุ้ยหลีกใหญ่มาก <laughs> เฮ้ยมีคนเหยียบบันไดมีคนเหยียบบันได คนปะวะอย่านะ เนี่ยมีคนวิ่ง ข้างบนอีกแล้วปะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีใครออกผมว่าข้างนอกไม่น่าเข้าแล้วนะครับข้างนอกเสียงเงียบไปเยอะละ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมีคนดักปะวะ อันนี้ก็เสียงบอทหรือเปล่าไม่รู้ โหแล้วประตูฝั่งนี้ก็เปิดอีก ใครมันเดินย่องบันไดมาวะ ผมละโคตรเสียวคนดักเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลยทุกคน <laughs> สะดุ้งจริงๆครับทุกคนเมื่อกี้หันมาอีกทีเจอคนคนนี้แหละครับทุกคนเนี่ยเห็นปะบวกห้าผมยิงเหลือสิบหก น่าจะใช่นะครับคือเรายิงเราไม่ตายแปลกมากแต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นกระสุนเจาะสี่อ่ะมันยิงหมวกไม่เข้าอยู่แล้วนะต้องยิงหน้ากากใช่ปะ เออแต่ว่าเรายิงไม่โดนหน้ากากเฉยผมเห็นเลือดมันพุ่งไงผมก็เลยคิดว่าแบบอาจจะโดนหน้าหรืออาจจะโดนคออะไรอย่างงี้สรุปไม่ใช่นะครับ แล้วมันมีใครวิ่งจับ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 อยู่นะคนหรือเปล่าวะ อุ้ยกระสุนเอวันโอเค ถอนทุนครับถอนทุนกระสุนกระสุนคือเราหมดรอบเราเป็นแสนอะเนี่ยมันมีคนวิ่งไปมามันคนนะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาจะอุ้ย เฮ้ยเขารู้อ่ะเฮ้ย เขาได้ยินเสียงเหรอ โอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินครับเมื่อกี้ ส่องนานๆตาจะบอดเห็นปะภาพมันสะดุดไปแป๊บนึงอีกแล้วอะ เฮ้ยเครื่องผมเครื่องผมพังปะวะ <laughs> ไม่เครื่องก็เน็ตผมพังแต่ตอนแรกมันก็ลื่นแล้วนะไอตอนต้นเกมเมื่อกี้ก็ลื่นนะพอโดนส่องไฟฉายปุ๊บมันสะดุดจังหวะหนึ่งเลยอะเพื่อความชัวร์ขอเช็คก่อน คือถ้ามีอะไรพวกนี้โยนไปบอทมันจะร้องโอเคบอทแล้วครับ บอทมันจะแบบตะโกนอะ คือผมยังไม่ยังเหลืออีกศพหนึ่งผมยังไม่ได้เก็บเลยนะเราเอาหลีกนี้มาใส่ได้แล้วนะครับ มันเหลือศพอยู่ตรงไหนวะทำไมผมนึกไม่ออกละเดี๋ยวเราต้องไปดูปืนในในการ์ดแดงด้วยนะครับเอออันนี้อันนี้คือผมแค่จะเก็บคร่าวๆเฉยๆเอาของแพงๆไว้ก่อน เฮ้ย เอ็ม โฟร์ หรือ เอช โฟร์ อ่ะทุกคน ปืนอะไรวะแต่กระบอกเดียวผมไม่เอาแล้วกันนะ ผมไม่รู้ปืนอะไรนะครับผมดูไม่เป็นเหมือนกัน คือ เอ็ม โฟร์ กับ เอช โฟร์ หน้าตามันคล้ายกันอะแต่เอาเป็นว่ากฎเกณฑ์ของเราอะคือถ้าเกิดว่ามีสองกระบอกเราค่อยเปิด ถ้ากระบอกเดียวแบบนี้ผมจะไม่เปิดนะ เพราะว่าชาร์จหนึ่งมันเท่ากับว่า สองหมื่น นั่นเองนะครับ คือสองกระบอกถึงจะกำไร เออ อย่างน้อยอะ จะได้แบบขนไปคุ้มๆหน่อย อันนี้ก็น่าจะบอทไปข้างล่างเนี่ย กลัวโดนบอทยิงตายมากเลยครับ โหมัน บอทมัน มันเฝ้าขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อก่อนมันไม่ได้เฝ้าเพราะว่า กับบอทเราต้องลงทุนครับ แล้วใครมาเหยียบน้ำอะไรวะเนี่ย อุ๊ย โห หันหลังปุ๊บมันยิงเลย อย่า <laughs> ไม่มีคนแล้วล่ะ กลัวบอทแล้วครับตอนนี้ สี่แสนห้า ก็เยอะนะ แต่ว่าก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ วันนี้แตกไปหลายรอบเหมือนกัน วันนี้เซ็ต สองสามแสน คือแตกรัวๆ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็พอแล้วแล้วกันนะครับสำหรับคลังแสงในวันนี้หวังว่าทุกคนน่าจะ พึงพอใจ <laughs> กับการเจ๊งนะครับ ก็วันนี้ถึงแม้จะรอดบ้าง แต่ก็เจ๊งเยอะนะ คือผมเนี่ยเล่นไปสามชั่วโมงแล้ว โอ้โห เจ็บคอหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็พอก่อนละกันนะครับ ก็คลังแสงเอาจริงนานๆเล่นทีดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นทีไรนี่มันเจ๊งตลอด และที่สำคัญเลยคือรู้สึกมันตึงขึ้นนะ บอทก็โหดขึ้น บอสก็ยิงเวอร์ แถมคนนี่ก็เดือดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าไม่ มันเล่นบ่อยๆไม่ไหวเหมือนกันนะ ผมเองก็เหนื่อย คือ คือเวลาเล่นอ่ะ เวลามันกดดันเกมมันกดดันมากๆ มันจะเหนื่อยนะครับ มันจะต้องใช้สมาธิอะไรอย่างนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะนานๆทีจะมาเล่นให้ละกันนะครับ แต่ถ้าใครขอมาอีกก็ไม่ไม่เอาละ <laughs> คือถ้าอยากขอก็ส่งโคเอ็นมา ส่งมาให้ผมสักคนละ หนึ่ง เอ็ม อ่ะ เออ เดี๋ยวผมจะเล่นคลังแสงมันทุก ทุกคลิปแล้วกัน อ่ะ สำหรับคนที่ถามนะครับว่า เอ้ย ผมอ่ะเล่นคนเดียวหาเงินยังไง จริงๆผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับ อ่ะ แล้วบางคนอาจจะถามว่า ผมได้แบบไปรับให้เขาปั๊มโคเอ็นให้ไหม ไปจ้างให้เขาเก็บ เงิน M เก็บโคเอ็นหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่นะครับ คือของของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นของที่ติดยุทธภัณฑ์ ผมใช้วิธีการโดยการที่ซื้อของถูกแล้วก็ขายของแพงนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเนี่ยพวกของแต่งเห็นไหม เนี่ย อันนี้อันละ เก้าพัน นะ ผมซื้อมาตอนราคา สามสี่ พันเนี้ย แล้วผมก็ไปปลด หรือแม้แต่อ่ะอย่างยกตัวอย่าง magazine ก็ได้ครับ เนี่ย magazine เนี่ยพวกเนี้ยแม็กหกสิบอ่ะ อันละหมื่นห้านะครับทุกคน ขายอันละหมื่นห้าหมื่นหกนะ เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดเลยนะเห็นปะ คือสมมุติว่าผมเอาไปเล่นเนี่ย ผมก็จะไปปลดแล้วก็ค่อยเอามาขาย เนี่ยขายรวมกันได้เป็นแสนนะ แค่เนี้ย แล้วก็ปืนอะไรพวกนี้อีกนะครับ คือบางทีอ่ะมันจะมีปืนที่ผม ชอบซื้อตอนที่ราคามันถูก อย่างเช่น เอฟ สองพัน อ่า อาร์ พี เค อะไรพวกนี้นะครับ คือผมจะซื้อตอนที่ราคามันถูก สองหมื่น กว่า สามหมื่น นิดๆ แล้วก็เอาไปปลดยุทธภัณฑ์แล้วก็เอามาขายตอนที่ราคามันแพงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบางทีผมก็จะให้น้องที่รู้จักกัน ซึ่งน้องอ่ะมันก็เล่นเก่งประมาณนึงเลยแหละ มันก็มันรับมันรับฟาร์มเงิน M อยู่ แล้วผมก็ให้น้องมันไปเอาไปเล่นให้ มัน warm warm อ่ะ เวลามันอยาก warm ผมก็เฮ้ยเอาเอาเครื่องพี่ไปเล่นหน่อย อ่าปลดล็อกยุทธภัณฑ์ให้หน่อย แต่ว่ามันจะไม่ได้ปั๊ม มันจะไม่ได้แบบว่าไปฟาร์มเงินให้ผมนะ คือมันจะแค่เอาของไปปลดยุทธภัณฑ์ให้ผมประมาณนี้ ก็คือเหมือนเอา ไอ ดี ผมอะไปเล่นเฉยๆ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยมันเอาไปลงคลังแสงอะแตกไป สี่ห้ารอบนะครับถ้ามันตายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันรอดออกมาเนี่ยมันก็เก็บปืนมาเก็บปืนจากการ์ดแดงบ้างเก็บปืนจากศัตรูเก็บกระสุนอะไรอย่างนี้มานะครับผมก็จะมีของเห็นปะพวกกระทรงกระสุนเห็นปะเนี่ยทุกคนนี่แหละที่ทำให้ผมมีกินมีใช้อยู่นะครับให้ผมแนะนำเล่นอย่าเล่นคนเดียวเล่นเป็นทีมหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนสนิทหาทีมเล่นสองคนเนี่ย ก็ได้แล้วสามคนก็ยิ่งดีนะครับหรือเต็มตี้ก็ดีแต่ว่าจริงๆแค่ สองสาม คนถ้าเล่นด้วยกันรู้ใจกันมันสามารถที่จะปิดเกมชนะแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ออกมารวยได้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แต่ว่าผมมาเล่นคนเดียวนะก็เลยอาจจะแบบนั่นแหละไม่งั้นป่านนี้ผมมีเงินเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม ละประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์วิธีการเก็บเงินของผมแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าสอบถามเข้ามาเนาะประมาณนี้นะครับส่วนการตั้งค่าอะไรพวกนี้ที่มีคนถามผมเห็นมีบางคนถามนะเอาเป็นว่าการตั้งค่าถ้าเกิดว่าอยากอยากขอจริงๆหรืออยากรู้จริงเดี๋ยวผมจะทำให้แต่ว่าต้องขอเยอะๆหน่อยนะคือถ้าไม่ได้ขอมาแบบคนสองคนผมขอไม่ทำนะเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับและอย่างหนึ่งคือเวลาตัดคลิปทีนึงมันค่อนข้างใช้เวลานะเพราะฉะนั้นก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากผมก็ไม่ค่อยได้ตั้งนะคือจริงๆผมยังไม่ได้ปรับความไวปรับอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยดูเห็นไหมความไวดูดิยังมีร้อยสามสิบสองอันที่เหลือร้อยหนึ่งดูดิเห็นปะไม่ได้ปรับเลยนะครับ คือบางทีผมอะยังไม่รู้เลยว่าจะปรับ scope ไหนที่เล่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นละกันเอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าคอมเมนต์มาเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ทำให้ละกันสำหรับคนที่อยากรู้ setting แต่อย่าคาดหวังเลยผมไม่ได้เก่งแบบระดับ pro player คือผมก็แค่พอมีประสบการณ์เล่นเกมเกมยิงมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอ่ะพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้ามีประโยชน์กับกับมือใหม่ก็ก็เดี๋ยวจะทำให้ละกันนะครับประมาณนี้เนาะพอแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเจ็บคอหมดแล้วคือไม่รู้จะตัดเสร็จตอนไหนเนี่ยเล่นไปอัดคลิปคือแบบสามชั่วโมงเลยนะครับเมื่อกี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม